นี้นะคะเราอยู่ที่บ้านศิลปินค่ะ คนที่อยู่เบื้องหน้าเหมียวใครเอ่ย สวัสดีค่ะพี่โกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีจ้า
ช่วงโควิดเป็นยังไงบ้าง
โควิดก็สบายดีก็โลกมันก็ทำให้เราต้องสะอาดขึ้นเพราะว่าเนาะเราก็ได้เวลาที่จะ จัดการเรื่องรถยนต์ น้ำมันก็ให้หมดนะใช่ฮะ
พี่คะ พี่มีโปรเจกต์อะไรบ้าง ตอนนี้เล่าให้น้องๆฟังหน่อยนึง
ตอนนี้ก็คือว่าจะต้องมา renovate เรื่องบ้านศิลปินทำเกี่ยวกับเรื่องเรือไฟฟ้านะฮะ เหมือนเรือ ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนั่งสี่คนแล้วก็เป็น สัญจรรับลูกค้าใช่ท่องเที่ยวครับ
อย่างกิจกรรมวันนี้ค่ะ ลูกทัวร์เหมียวมีเวิร์กช็อป
อ๋อ ก็เนี่ยสนุกสนานตามอเนกประสงค์ก็คือการวาดรูปอะไรเงี้ยที่บ้านมีตลอดบ้านเปิดทุกวันละไม่ได้หยุดเลยครับ
ค่ะ อย่างวันนี้เขามา paint หน้ากากกัน ก็ให้เด็กได้ดู
อ๋อ
ภาพเป็นสร้างแรงบันดาลใจแต่เสร็จแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะ paint อะไร มีน้องๆที่เป็นพี่เลี้ยงช่วยแนะนำแต่ว่าให้เขาทำเอง
ครับ อืม ครับ ครับ
นอกจากกิจกรรมนี้พี่ก็มีกิจกรรมอะไรอีกนะ เรือท้องถิ่นเป็นเรือไฟฟ้าเหรอคะ
ใช่ ก็เรือไฟฟ้าแล้วก็คงจะต้องจัดสร้างกันเองเพื่อเอาคนชุมชนที่ว่างงานนะฮะมาร่วมทำงานกันบริการชุมชนกันเองนะครับ และนักท่องเที่ยว อนาคตนะครับ
แล้วที่ผ่านมามีปิดบ้างไหมคะบ้านศิลปิน
ก็ปิดตามลักษณะโควิดมาปกติเหมือนคนทั่วไปแล้วครับปิดเป็นปีกว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็เปิดละไม่ได้หยุดสักวันครับ
ดีใจมากเลยนะคะ
ครับ
อยากให้พี่เชิญชวน
ก็ทุกคนถ้าใครว่างนะครับมาเที่ยวได้ที่นี่ก็เหมือนบ้านทุกคนนะฮะมานั่งสบายๆมี Wi-Fi ใช้ นะครับ
มาวันไหนดี
โอ้ยได้ทุกวันเลยตั้งแต่ถ้านั่งทำงานก็10
ถึงกี่โมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
โมงเช้าถึงเย็น6 โมงเย็นนะครับมาดูมาเที่ยวกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูว่าเขาทำเวิร์กช็อปอะไรกัน
ได้เลยจะได้ไปถ่ายประกอบด้วยนะ